เราจะมาตำหมึกกันนะฮะ เอาพริกกับกระเทียมโขลกเข้ากันก่อน นี้นะฮะ โขลกพริก ถั่วมาหน่อยหนึ่ง น้ำปลา ด้วยชูรส ด้วยน้ำตาลนะฮะ ปลาร้าของเรา กะเอาพี่น้องเอ้ย กะเอาเลยนะฮะ แซ่บนัว มะนาวจวดลงไป ตำเปรี้ยวๆจักหน่อยพี่น้อง ใส่มะนาวจวด มะนาวก็ใส่ทั้งเปลือกเลยนะ มะเขือเทศตามครับ ชวด ประมาณนี้นะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะลงปลาหมึกเลยนะครับ เราก็ลงไป นี่ ทำการคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอ้า โทรศัพท์ไปเลย นี่ค่ะ เราพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตำปลาหมึกใส่บักถั่วแล้ว แซ่บครับผม ดูดิ โอ้โห เลย ตำปลาหมึกนะฮะ ตำบ่หลายครับ ตำพอกินคนเดียวครับผม แซ่บๆ เห็นไหมครับผม น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บคือเก่าครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ตำปลาหมึกใส่บักถั่วมาสู่พี่สู่น้องครับผม หลังจากที่ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ พี่น้องมาเที่ยวหา บ่มีเวลานั่งถ่ายทำแบบนี้เลยครับ ตามที่เห็นในคลิปครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็มากินตำปลาหมึกครับผม มา น้ำปลาร้านัวๆครับ กินกับถั่วลันเตานะฮะ แล้วก็ผักไอ้อะไรอะ ขึ้นฉ่ายนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง งามๆเลย เอาไปครับ ปลาหมึก ซึ่งแหบพี่น้อง ฝนก็ตกตลอดครับ ถ้าอยากพี่น้องมาเที่ยวกะ เป็นยังบุญ เมื่อไปเที่ยวกันฝนบ่ตก งอมเลยครับผม แต่ก็มีความสุข พริกบ่แหลกคือเก่า หวานครับผม กรอบ อันนี้เฮ็ดย่างแซ่บครับ เผ็ดเลยพี่น้อง เออเบิ่ง คืนนี้ตก ตกเบิดคืนฝนก็ได้ นี่นะพี่สาวเพิ่งกลับเมื่อวานครับ ถ้าตกกลับมื้อนี้ก็เครื่องยันดีเลย หลายชั่วโมงอยู่ครับผม อาจจะบ่บินเลยก็ว่าได้ นะครับ มาแซ่บๆ แซ่บ นะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วง ครอบครัวกลับกะเงียบๆ พี่น้อง เงียบ พากันเมือละ ครอบครัวกลับกะคิดฮอดเด้พี่น้องเอ้ย เหงา แม่ก็จะเหงาเนี่ยครับ แซ่บ หวานกรอบ เออ หมดแล้ว เผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บ กินน้ำได้ยังไงพี่น้อง ชามะนาว ครับ ครับ เก่าพี่น้อง ว่าหมูอิ่มนะครับผม กินบ่เบิดแบบไหน เว้าบ่สุภาพแบบใดนะครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม Love you.